อยู่ใกล้มันจะเหม็น ย้อนฟังครูเทียม ไม่กินเด็กในสังกัด ย้อนฟังครูเทียม เคลียร์ปมเปิดค่ายเพลง หวังกินเด็กปั้น เตือนศิลปินใหม่ หวั่นถูกล่อลวง โลกออนไลน์ก็แห่แชร์ย้อนคำพูดของครูเทียมชุติเดชทองอยู่ ครูสอนเต้น commentator รายการดัง เมื่อครั้งมาออกรายการ คนดังนั่งเคลียร์ แจงปม เปิดค่ายเพลง เพราะหวังกินเด็กปั้น และยังมีการเปิดโปงเบื้องหลังวงการเพลงลูกทุ่ง ที่หลายคนมาตามหาฝันจนโดนล่อลวง โดยครูเทียมได้พูดถึงประเด็นการปั้นนักร้องหน้าตาหล่อเหลาทุกคนว่า คือเราทำธุรกิจ ถ้าเราเอาหนังหน้ามาไม่ดี แต่เสียงดี ยังไงก็ไม่เกิด เราเลยต้องสร้างความประทับใจแรก แล้วมันจะตามเข้ามา ส่วนที่ถูกมองว่าปั้นแต่ผู้ชายหล่อๆ ผมเป็นคนอยากปั้นผู้หญิง แต่ว่าผู้หญิงเรื่องเยอะมากครับ คือลูกเขามีพ่อมีแม่ ปั้นลูกพ่อแม่เขาก็มา เราไม่ได้ดูแลเขาคนเดียว ต้องดูแลพ่อแม่เขาด้วย ซึ่งมันยุ่งยากมาก แต่ผู้ชายคือผู้ชาย ยังไงก็แล้วแต่พ่อแม่ก็ยังไม่ห่วง เรื่องนี้คนมองว่าทำไมครูเทียมถึงปั้นแต่ผู้ชายหน้าตาดีๆ มองว่าปั้นไว้กินเองหรือเปล่า เรื่องนี้ครูเทียมบอกว่าจริงๆอยากจะบอกว่าถ้าอยู่ใกล้มันจะเหม็นกันนะ คือเราอยู่ใกล้กันจะเห็นวิถีชีวิตของแต่ละคน เมื่อเราทำงานกับเด็กกลุ่มนี้ หน้าตาเขาโอเคมากนะ แต่เมื่ออยู่ใกล้มันเหม็น ก่อนจะเล่าถึงเส้นทางในวงการลูกทุ่งที่หลายคนอยากเข้ามาตามฝัน โดยในยุคนี้ผู้ชายน่าเป็นห่วงกว่าผู้หญิง การที่น้องเข้ามาหาวิธีแจ้งเกิดเรื่องเงินไม่เท่าไหร่ เรื่องตัวสำคัญกว่าด้านจิตใจมากกว่า ก็อยากจะบอกเด็กๆที่อยากจะเข้ามาเป็นนักร้องลูกทุ่ง ก็จะพลาดในเรื่องนี้เยอะแยะมากมาย ส่วนเรื่องการล่อลวงเด็กทำไม่ดีไม่ร้ายก็มีให้เห็นในวงการเรามี จะมีเด็กมาเล่าให้ฟังเยอะมาก เจ็บใจไม่เท่าไหร่ เจ็บตัวนี่สิ